ทุกคนมีอะไรจะบอกหลังสงกรานต์และแดดอันรุนแรงของประเทศไทยเราต้องมาให้คุณหมอช่วยที ตอนนี้เราอยู่ที่คลินิก The Thelattentclinic เวชกรรมสไตล์ luxury ที่ใครหลาย ๆ คนต้องการความเป็นส่วนตัวอยู่ในซอยแจ้งวัฒนะ สี่สิบเอ็ด มีที่จอดรถสะดวกสบายเข้ามาแล้วด้านในสบายตามาก ๆ เลยนะครับ ดาราเซเลบนักธุรกิจที่เข้ามาใช้บริการที่นี่กันเยอะมากเลยทีเดียว เพราะที่นี่เขาใช้ของดีเกรดพรีเมียมหมดเลย และก็มาถึงในเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้า ลงเจล แล้วก็ใช้เครื่อง Ultraformer d a i r Wave เรียกได้ว่าคลื่นความถี่ของเขานะครับ หมื่นสองพัน นะครับ ยกแบบไม่กำจัดช็อตและที่นี่คือจะบอกว่าไม่เจ็บเลย หลังทำเสร็จก็ยกแบบนี้เลย และกับการที่ต้องใช้หน้าทำงานทุกวันแน่นอน เราไม่ควรปล่อยตัวโทรมถูกปะ ต้องมาให้คุณหมอเพื่อเจอของแท้และปรึกษาอย่างจริงจังสักทีตัดด้วย Rejuran Booster boost ผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้นซ่อมแซมและปรับสภาพผิวผิวเรียบเนียนขึ้น ต่อกันด้วย ไอ จี Deep สูตรอิมมูนิเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน คนที่ใช้ร่างกายเยอะพักผ่อนน้อยทำงานหนักเหมาะมากๆเลยสำหรับคน hyper อย่างเราก็ต้องอัดวิตามินแบบนี้แหละครับ เพื่อบำรุงผิวให้กระจ่างใสพร้อมสำหรับการทำงานในวันต่อๆไปด้วย
สวัสดีครับเฟย์ดอเช่นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่นะที่นี่เลยนะครับอยู่ที่ The Thelattentclinic นะครับอยู่ตรงซอยแจ้งวัฒนะ สี่สิบเอ็ด นะครับเข้ามาแป๊บเดียวตรงหมู่บ้านก็ถึงเลย วันนี้เราหลังจากที่ทำงานมาหนักมากๆเลย ก็มีความรู้สึกว่าผิวเหนื่อยล้านะครับแล้วก็สายกินอย่างเรานะแก้มก็เริ่มแบบหย่อนคล้อยละก็มีความรู้สึกว่า fat มันเยอะเนาะก็มาให้คุณหมอนะทำ Ulthera ก่อนอย่างแรกแล้วก็ต่อไปด้วยในส่วนของตัวทำ Rejuran เพื่อสร้างกรอบหน้าให้ชัดขึ้นความกระจ่างใสนะครับแล้วก็ต่อล่าสุดเลย drip วิตามินแบบล้ำลึกเลยนะครับเรียกได้ว่าคุณหมอจัดหนักจัดเต็มของที่ไหนไม่แท้บอกเลยว่าของที่นี่ของแท้แน่นอนนะครับอยากให้ทุกคนมาลองกันฝากไว้ด้วย